สวัสดีครับผม X Gamer นะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับเกาะร้างนะครับ ไม่ได้อัพคลิปตั้งนานเลยนะครับ ผมมีแขกรับเชิญมา มาดูเป็นเพื่อนนะครับ คุณ X Gamer เอ้ย ผม ซี เอ็กซ์ Gamer คุณ Sketch Channel ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ็กซ์ Channel นี้ผมก็จะมา ดูคุณ ไอเอ็กเกมเมอร์เล่นเกมนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำหรอก
เสียงเบาจูเลยนะครับ เปิดเสียงหน่อยสิครับ
นะครับ ก็แต่ว่าไม่ได้เล่นสนุก บอกมาดูผิดครับ
โอ้ย เมื่อไหร่จะขึ้นบ้านได้เนี่ย
พี่ครับ
ครับ
พี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปบ้านผมให้ดูนะครับ
ครับ
มันห่วยแตกแค่ไหน
คุณสเก็ตครับ
นะครับ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าไม่ได้
ครับ คุณสเก็ตครับ
คลิปแรกของผมหรือคลิปไหนก็ได้ครับช่างมันเถอะ
คุณสเก็ตครับ
รอบสองนะครับอันนั้นก็ก็ บ้านอยู่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ทำอยู่ครับ
ครับ คุณสเก็ตครับ
ครับ
พอจะมีสักสองร้อยไหม
ไม่มีครับ
ทำไมไม่มีล่ะครับ
มีสองพันครับ
โอ้ งั้นขอ อันนั้นขอเลยได้ไหมครับ
สองไม่ให้ครับ
ทำไมล่ะครับ
ไม่รู้เนี่ยเออ
อ่า โอเค โอเค โอเค
เฮ้ยเจอโฟ บ้านอยู่บ้านไปถึงบ้านไม้เจอโฟเฉยเลย
อืม การจบคลิปก็คืออย่างที่ผมบอกครับ ไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ โอ้
ตั้งเด็กกันเหรอ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย สเกลตัน เดี๋ยวก่อน Help me
นี่เป็นออกแบบเหรอครับ
ตอบใช้ซีดครับ
นี่อะไรเหรอครับ
ซีดเกาะร้างครับ เกาะร้างที่มีต้นไม้เยอะที่สุดในโลก อาหารไม่มี มีแกะตัวหนึ่ง มันจะได้เนื้อแกะมาไหมเนี่ย เสี่ยงอยู่เนี่ย
ขอไม่ได้ครับ
เฮ้ย
ขอได้ขอได้
ขอยไม่ได้นี่
ขอได้
ชีวิตจบกันเลยนะเนี่ย โอ้ ลงมาเจอสเกลตันยิง โอ้ย โอ้ย ชีวิตนี้จะอยู่รอดไหมเนี่ย
ครับอย่าไปสนเลยนะครับ
ครับ ผมเลือดเหลือครึ่งเนี่ยครับ
บ๊ายบาย
ครับ เออ
ลาก่อนครับ เอาสด
เอาเนื้อแกะมาให้ข้า เย้ได้เนื้อแกะ
ผมผมขอใส่ครับกับคุณได้ไหมครับ
อ๋อ ขอเลยนะครับ
วันนี้นะครับที่คีย์บอร์ดจะพัง
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็จะไปก่อนนู้นนะครับ แล้วผมก็จะจบคลิปเลยนะครับ
โอ้ยชิบหายเลย
โอ้ยกว่าจะสร้างบล็อกได้อยู่อีกตั้งไกลก็สักห้า part นะครับ แต่ละ part ก็จะแนะนำของไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้นะครับผมไม่ได้เข้าไปดูเลย
ดีมากครับ
ทำไมครับ จะเข้าไปดูเลย
คุณไม่ต้องเข้ามาดูแล้วครับ
นี่ติดพอเรียบร้อยไม่มีซอมบี้เกิด นี่วันนี้กูจะนอน ตรงนี้กูอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่ แล้วมาสร้างเชฟกันเลยเอ้ยลืมไปไม่ได้แคสอยู่ โอ้โทษโทษโทษ เฮ้ยแปดพอดีเลย เชฟผมพี่เชฟนะ
อู้จบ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  พรุ่งนี้วันเด็กไปไหน
เที่ยว ไปเรียนครับ
เที่ยวไหน โอ้ยลุลุทำไมตกพันรอบจังเลย
โอ้ ขากระต่ายไปทำได้ไหมเนี่ย เอาขากระต่ายไปทำ
ทำไมเราไม่เจอกระต่ายเลยอะ
กระต่ายหายากโอ้ยกระต่ายทำอะไรกินไม่ได้เลยอ่ะ
จริงดิ กระต่ายกินได้ด้วย
กินลูกเห็ดก่อนแล้วกัน โอ้โชคดีอ่ะเจอเกิดมาเจอต้นเห็ดอ่ะ
เจออะไรนะครับ
เกิดมาเจอต้นเห็ดอ่ะ
โอ้จริงดิครับ แก ฉันขอแล้วนะ
มาอยู่ต้นเห็ดอ่ะ เออแล้วบิดซูมันทำยังไงอ่ะ
ถามผู้เชี่ยวชาญนะ
ใครล่ะครับ
ก็ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผมครับ ยังไม่ตายอยู่เนี่ย อึดอะไรอย่างนี้ จะเออเอาเนื้อมา โอ้เนื้อรสชาติอร่อยมาก เนื้อแกะ ขอบอกเลยไว้เลยนะครับ channel ผมครับ ไม่ใช่สูตรนะครับ ไม่เหมือนคุณสเก็ตนะครับ เขาพอเท่าเมื่อไหร่สูตรเมื่อนั้นครับ ใช่ไหมครับ ส
อันนี้ขอประทานโทษนะครับผมเผลอกดเข้าไปดูของอารีนะครับ
ไม่สูตร อ๋อ
พิมพ์คำหยาบมาโคตรๆเลยครับ
บ้านนี้เข้ายากเนาะ ทำทอสแต่ไม่มีทอทำทอสแต่ไม่มีโคทำไง ก็ทำชาโคดิงง
ต้องมีแครอทด้วยเหรอ อ๋อผมไม่มีที่มาปิดเอง ทำไม่ได้ นะ โอเคโอเค
เสกกระต่ายเป็นเพื่อนรักก่อนดีกว่า
โอ้ยชั่วเกมโหด
เปล่ายังไม่ได้เก็บหมดเลย
ผมเสียงกระต่าย
เอาไม่มีเพื่อนเหงา
ก็คุยกับผมไง
เปล่าผมอยากได้สัตว์เลี้ยง
เอาของไก่ เอาแต่ไม่ไก่ดิ
ไม่ไม่ชอบแจ้
มา เฮ้ยเราทำเราทำเสียงภาคให้
แจ้ซน
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แจ้ไม่ใช่แจ้เสียงคล้าย คล้ายเลย
อ่าลองดูอ่ะ
เอ๊ะจะมีซอมบี้ ยัง
ผมขอเสกกระต่ายสักตัวนะครับ อันนี้ขอประทานโทษนะผมไม่มีเพื่อน
เอา เอาไก่ เอาไก่
ไม่เอาเอากระต่ายหน่อย
ชื่อตั้งชื่อมันดิ
ไม่รู้ บูบี้
บอกว่า ฮะ
บูบี้
ขี้เนี่ย ชื่อแม่งกระต่ายหัวชัดๆเลยอ่ะ
กระต่ายน่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ทำไมชื่อบูบี้แล้วมันทำไม
เปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะเอาชื่อมิกุเลยไหม
ไม่
เอาเปลี่ยนชื่อเถอะขอร้อง
ขอร้องเพลงอะไร
ขอร้องจากใจจริง
บูบี้เหรอ อะไรก็ได้เร็วๆเหอะ
อืม
โอเค
อ่า อ่ะเสีย
ตายก็ได้ตาย
ตาย
พี่ตูนบอดี้สแลมเลยไหมล่ะฮะ ตายหรือตูน ตายเหอะ
ทำไมมันตายอ่ะ จะบอกนะว่า แยกไปแล้ว
เปล่ากินเนื้อแกะไม่มีอะไร ก็ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วมา แล้วมาอยากขอขอภาคนิดนึง
อ่าให้ให้คุณสเก็ตมีโอกาสมีโอกาสได้พากคุณต่ายนะครับอ่ะ เชิญครับ
ชื่อ
ตายครับ
ตาย ชื่อเป็นคนวิ่ง
โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับนาย
มัน เอานี้ครับเสร็จแล้วบ๊ายบายครับ